วัสดีจ้า พ้อกันอีกแล้วจ้ากับสาวอีสานพลัดถิ่นค่ะ มื้อนี้กล้วยกำลังเดิน หรือว่ากำลังย่างกลับบ้านจ้าพี่น้องจ๋า เลิกงานแล้วค่ะ เลิกงานตอน 4 โมงแลงค่ะ กำลังย่างกลับบ้าน หิมะก็กำลังตกพอดีเลย บรรยากาศดีดีมื้อนี้ มาทักทายพี่น้องเฮา เบิ่งไฟตรงนู้น ไฟสว่างสว่างหม่องนั้นนะจ้า เป็นสกีจ้า เขาเล่นสกีกัน เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศให้เบิ่งจ้า บรรยากาศดีดี เวลาหิมะมันตกมาตอนยามมื้อแลงจั่งซี้จ้า มันก็เลยเฮ็ดให้บ่ค่อยมืดปานใด เฮ็ดให้มันพอสลัวสลัว 16 นาฬิกากับอีก 4 นาทีแล้วจ้า เห็นไฟสลัวสลัวบ่พี่น้องจ๋า 4 โมงแลงสวีเดนมืดแล้ว <laughs> กล้วยกำลังย่างกลับบ้านจ้า เห็นบ่ งามบ่ งามเนาะ บ้านสีแดงตัดกับหิมะสีขาว สวยๆ ย่างกลับบ้านนำกันนะจ้า เป็นหมู่กันพี่น้องจ้า บรรยากาศตอน 4 โมงเย็นค่ะ คนกำลังเลิกงานกันพอดี รอรถก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของถนน ชุบ ไป ซอยเข้าบ้านกล้วยจ้า ซอยนี่ <laughs> จากหม่องเฮ็ดงานก็บ่ไกลดอกจ้า ย่างประมาณ 2 นาทีก็ฮอด บ่ สงสัยรถมาข้างหลังเฮา ทรงคือ แม่นบ่ บ่แม่น มื้อนี้บ่ค่อยหนาวจ้า มื้อนี้ ประมาณ 6 องศาจ้า หิมะก็ตกนำมื้อนี้ เอมินกับบาสเตียนฮอดบ้านแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะจ้า คลิปหน้าเฮาจั่งมาพ้อกันใหม่นะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมฝากช่องสาวอีสานพลัดถิ่นไว้นะจ๊ะ กล้วยฮอดบ้านแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ